สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการทดสอบคำศัพท์นะคะ หลังจากที่เราทำความเข้าใจบทเรียนแล้วนะ จากวิดีโอการสอนนั่นเองนะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดแล้วนะ ก็คือการบ้านของเรานั่นเองนะ การบ้านแต่ละบทแต่ละบทนะ สมมติว่าเราเรียนบทที่หนึ่งจบไปแล้วนะ เรียนบทที่หนึ่งจบไปแล้ว แล้วก็มาทำแบบฝึกหัดซึ่งเป็นการบ้านเองนะคะ อันนี้ก็คือจบไปแล้ว แล้วเราทีนี้เราจะมาทำการเขียนตามคำบอกนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะขึ้นบทใหม่นั่นเองนะคะ ว่าเรารู้คำศัพท์ไปเท่าไหร่แล้วนะคะ กรุณาซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะ เพราะว่าคนที่ได้รับผลลัพธ์นั้นก็คือตัวเรานั่นเองนะ ถ้าเราโกงนะคะ สมมุติว่าเราเขียนไม่ได้ แต่ว่าเราไปเปิดดูหนังสือ ก็แสดงว่าเราไม่ได้นะ อย่าโกหกตัวเองว่าตัวเองทำถูกนะ ว่าตัวเองเขียนถูกไม่ใช่นะคะ อันนั้นคือเราโกงตัวเองนะ การโกงตัวเองนั้นเป็นสิ่งไม่ดีแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ก็เขียนแบบที่ไม่รู้ไปนั่นแหละนะคะ เอาเท่าที่ได้นะคะ ไม่เปิดดูหนังสือนั่นเองนะคะ ขั้นตอนนะ ขั้นตอนเปิดฟัง เปิดฟังนะ ฟังแล้วก็เขียนตามคำบอกนะ เขียนคำศัพท์ลงไปนะ เขียนคำศัพท์ลงไปนะคะ แล้วก็เขียนคำอ่านด้วยนะ เขียนคำอ่านเป็นภาษาไทยนั่นเองนะ แล้วก็เขียนคำแปลด้วยนะคะ อ่า ทีนี้เรามาเริ่มนะ 일어나다, 일어나다, 샤워하다, 샤워하다, 여덟 시예요, 여덟 시예요. ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่ให้เขียนวันนะคะ โยอิล วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ถึงวันอาทิตย์นะคะ วันโยอิล ฮวาโยอิลนั่นเองนะ เขียนไปทุกวันเลยนะ ครบทุกวันนะ แล้วก็เรียงให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ 비싸지만 맛있어요. 비싸지만 맛있어요. 복잡해요. 복잡해요. 힘들지만 재미있어요. 힘들지만 재미있어요. 주말에, 주말에. 몇 시에 학교에 가요? 몇 시에 학교에 가요?